แล้วจะกลับยัง
รวมเช่ารวมชาร์จสามร้อยเนาะโอเค เออ พระเจ้า
ถ้าแบตเก่ากว่านี้ผมก็เอาห้าร้อยอ่ะ
เนาะ
เพราะว่าถ้าพี่ไม่มาคืนผมเลยอ่ะ
<laughs> เสร็จเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่า
แต่อันนี้มันแบตใหม่อยู่ยังไงพี่ต้องมาคืนอยู่แล้ว
มา
ใช่ไหมล่ะ
<laughs> กากาพวกสับกลัวกันสับนะ
ใช่
ครับ
ถ้าไฟหมดอ่ะมันไม่ชาร์จวันเดียวเต็มหรอกมันบอกไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
มัน มันบอกไม่ได้ว่ามันจะชาร์จเต็มตอนไหนอ่ะ
เหรอ เดี๋ยวขอ
อย่างต่ำก็ตีเป็นวันหนึ่งเลย
เดี๋ยวขอเบอร์คุยกันโทรเช็คกันก่อนค่อยมาก่อนก็ได้เนาะ
เดี๋ยวผมจะแปะสติกเกอร์ไว้ให้
อ่าอ่าอ่ามันจะได้
แล้วผมก็จะขอเบอร์ไว้ด้วยเหมือนกัน
เออ มันจะได้แบบว่า
มาว่าอยู่ไหมเพราะว่าเผื่อผมออกไปข้างนอกไง
มาอ่าอ่า ครับครับ
แบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีสิบสองโวลต์
ครับผม
มันมากกว่าแบตหน่อยเดียวเองอะ ต่ำสุดสิบสองเท่าแบต มันเหมือนมันจะไม่ชาร์จแล้วอะตอน
ตัวชาร์จว่างั้นเถอะมันสิบสามเองใช่ไหม
ใช่มัน อืม เห็นไหมพอถอดออกมาปุ๊บมันมีไฟเลย
ที่
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ละ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
Good recharge
Good recharge
ใช่มันบอกว่าแบตดีให้เอาไปชาร์จ
แบตดีเอาไปชาร์จได้
ไม่น่าอย่าถ้าปิดแอร์ได้ก็ดี
ปิดแอร์
เพราะว่าทำไงให้ไฟมันกินน้อยที่สุดอ่ะ
ครับครับ
พอเราเปิดไฟหน้าปุ๊บเต็มที่เห็นไหมเครื่องสั่นเลยนะ
อืม อ่าอ่า
คือไดชาร์จ
ตอนนี้เราก็ อ่ากำลังมาบ้านยายทวดนะฮะอุ้ยต้นไม้ล้ม
ระวังระวัง
โอ้พายุเฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังค่อยค่อยค่อย
เบาลูกเบา
โอ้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 
ค่อย
my god
ค่อยค่อยค่อยๆ
ฝั่งนู้นมาแล้ว
เออ
แสดงว่าลมแรงนะนี่
โอ้ ลมแรงเลยโอ้โหลอง
แสดงว่าลมแรงนั่น ลมทับถนนเลยกิ่งไม้
อืม เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับผม
โอ้ พายุเข้า
ไป
ต่อนะ
ยังไงเมื่อกี้พูดถึงตรงไหน
อูเสา
อ่ะเราจะเดินทางไปหาบ้าน
ก็
ยายทวดนะฮะ ก็ บ้านที่เราจะไปเนี่ยอ่าจริงๆแล้วมันอยู่ในเขต จังหวัดสระบุรีเนาะ อำเภอมวกเหล็กนะครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าบ้านยายทวดเขา เป็นยังไงอยู่ยังไงนะฮะ ตอนนี้คือถนน เกิดพายุฤดูร้อนนะครับมีฝนตก เล็กน้อย ถึงเปียกนะครับ
แล้วก็
แล้วก็มีต้นไม้ ย้อยลงขวางทางแล้วก็ล้มด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ
อ่า
เยอะเลยนะครับหลายจุดนะครับก็ท่านใดที่ผ่านถนนเส้นอ่า
โอ้ย
อันนี้เส้นอะไรวะ
เส้นลำสมพุง
ลำสมพุง
ซับน้อย
ที่จะตัดออกลำสมพุงซับน้อยที่จะตัดออกอ่าลำสนสนธิลพบุรีนะฮะก็ใช้ความระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้มีต้นไม้ล้มอยู่หลายจุดนะครับอ่าเราก็
ระวังข้างหน้านะคะน่ะนะ
นี่ข้างหน้าก็มีอีกนะไฟแวบๆโน่นนะฮะแล้วก็คนก็เล่นสงกรานต์อยู่นะฮะ
กิ่งไม้หักลงระหว่างข้างทาง
ไม่รู้ว่ารถเป็นอะไร
คืออ่า เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นไรเป็นไร
ไม่น่าเป็นไรอ๋อเขาน่าจะจอดพักรถกัน
ทำไม
เปียก ไม่น่าเป็นไร อ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ที่บ้านนะครับ
โอ้ยดูน้ำดู
หรือว่าข้างทางว่าว่าเป็นยังไงนะ
โอ้ยดูน้ำ
โอ้ตกแบบน้ำท่วมเลยแล้วนี่
น้ำท่วมเลยแบบแรงมากเลยนะนี่
ก็ทางเรามาเมื่อกี้ยังแห้ง มันมันตกเป็นจุดเป็นช่วงเนาะ
ใช่
โอ้ยน้ำท่วมถนนเลย
โอ้
เป็นไงกัปตันชอบไหมบ้านยายเห็นภูเขาด้วยอ่ะยันบ้านยายทวดอ่ะ ชอบไหม
<laughs> เย็นไหมลูกเย็นไหม
โอ้
เย็นสบาย
เย็นสบาย
นี่นี่อีกจุดหนึ่งนี่
อ๋อ
ต้นไม้หักนี่จุด
มองไม่เห็นอ่ะ
นี่จุดหนึ่ง
อ่ามองไม่เห็นแล้วนะ
ฝนก็มาแล้วด้วยว้าว
ลง
รถเราก็เปิดแอร์ไม่ได้นะครับมันเปลืองมันแบตนะครับแล้วก็แอร์น้ำยาหมดแล้วด้วย เลยต้องเปิดกระจกวิ่งนะอันตราย นิดนึงนะครับฝนสาด
ไปค่อย
แต่ว่ามันก็ต้องไปแบบนี้เพราะว่าแบตเรามีปัญหานะเราทำการสับแบตกับร้านค้าไปแล้วนะครับ
ๆไปค่อยๆก็ได้
อ๋อมีคนก็ยังเล่นสงกรานต์อยู่เนาะก็ดีนะฮะจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำเนาะเปียกเย็นฉ่ำเลย แถวนี้
เห็นไหม
อ่าอยู่ใกล้ บ้านยายแล้วนะอีกประมาณสักโน่นแสดงว่ามีต้นไม้อีกนู่นน่ะ ต้นไม้ขวางทางนู่นน่ะอ๋อ ไปแป๊บๆไม่ใช่เหรอ
ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเขาขอทางกัน
ใช่
เดาไปเรื่อยนะฮะ
<laughs>
โอ้
โอ้นั่นไงแม่กังหันลมแม่
นี่ไงกังหันลมอยู่นี่นู่น
ไหนกังหันลม โน่นเหรออ๋อ
โน่นโน่นโน่นใช่
ยอดเขาน่ะนะ
signature ของที่นี่นะครับบ้านเขาก็จะมี กังหันลมใช่ไหม
กังหันลม
ใช่
เพราะว่าแถวนี้ก็จะเป็นเมืองเมืองลมนะ
ยักษ์
เป็นชื่อบ้านเลยบ้านหุบเขาเนาะ
ครับ บ้านบ้านเขาช่อง
เออบ้านเขาช่องลม
นะชื่อเขาบ้านเขาช่องลม
มันอยู่ในช่องลมหรือช่องเขา
รอเดี๋ยวหาดูเดี๋ยวให้ดู
ไง
กังหันนะฮะ
โอเค
โอ้งามเลย โอ้เลย
โอ้
นี่สายงอนมเลย
น้ำ
โอ้ยงอนม
น้ำขังอันตรายด้วยในข้างหน้าด้วย
อันตราย
อันตรายลงไปด้วย
อ้วนสวยไหมอ้วน
จ้า
สวยมากเลย
เยอะเยอะ
ชอบไหม
เยอะมากเลย
เจ้าไหมอ่ะ
สวยไหมชอบไหม
เคยเห็นไหมชอบไหม
อะเป็นยังไง
มันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวออกตามเสียง
เป็นไง
ฮะ เหยียบแล้ว
ตื่นตาตื่นใจเลย สวยแล้วก็หนาว
เหยียบเลย
<laughs> สวยจังเลย เรืออารามสองข้างทาง
นู่นน่ะกังหันโอ้ยสวย กังหัน
นี่ขี่มอเตอร์ไซค์พี่เบียร์มาถ่ายกัน
ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ป้ายแดงๆหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปอีก ตรงนี้คือลำสมพุงอยู่ ทางนู้นซับน้อย ทางนี้ลำสมพุงอยู่ ว้าว นี่เห็นเด่นชัดเลยทีนี้ เรียงจนยอดเขา
ไป
ตอนนี้ก็ เลี้ยว เลี้ยว เข้าเขาช่องลม <laughs> นี่เขาช่องลมสำนักสงฆ์เขาช่องลม
เนี่ยชื่อบ้านเนี่ยนะ
ชื่อทางเข้าบ้าน
ชื่อไม่ พระอาทิตย์ตก
ไม่ตก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเข้ามาทางนี้ห้าหมู่บ้านเนาะ
ลำน้ำอ้อยนี่
หมู่บ้านแรกลำหมู่บ้านลำอ้อยเหรอ
น้ำอ้อย
ลำน้ำอ้อย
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 อ่า
จะโซนโซนนี้ใช่ไหม
ใช่
ทางทางผ่านนี่แหละ
อ๋อ
จะเป็นภูเขา
ดูดิพระอาทิตย์ตกอ้วน
ไม่ตก
อ้วน
อะ ทำไมไม่ตก
ไม่ตก
ฝั่งนี้ไม่มีฝนเลยอ้วน
ไม่ตก
ดูทางโน้นดิ เมื่อกี้ยังเปียกอยู่นะ เอามากำลังมาแม่มากำลังมา
เพิ่ง เพิ่งมาเพิ่งมามั่งเราเรามาเร็ว
มากำลังมานี่ปอแปะปอแปะอยู่แม่ อ่า
ไม่ตก
<laughs> อุ้ยปิ้วของเอามาปุ๊บมันไม่ตก
ไม่ตก
จะไม่ได้กินหอยขาวแล้วมั้ง
อุตส่าห์ดีใจไปทางนู้นแบบฉ่ำมาก คิดว่าทางนี้จะฉ่ำเหมือนกัน
แสดงว่าเขาลูกนี้บังไว้นะ
วางไว้
ดูดิ
เขาบัง
ทำไมคุณทำแบบนี้ <laughs> คุณมาเลย
ไม่ตกค่ะไม่ตก
แต่วิวทิวทัศน์ของบรรยากาศทางบ้านตอนนี้ มีแต่ เป็นไร่นะคะ เป็นไร่มันไร่อ้อยนะคะ เขาปลูก ปลูกมันปลูกอ้อยนะ ดินถั่วดินเนาะถั่วลิสง ข้าวโพดนี้ทางนี้นี่เขาจะทำกันแบบนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ในหมู่บ้านของหมู่บ้านลำน้ำอ้อยนะคะ
ลำน้ำอ้อย
ทางผ่านทาง
อำเภอ
ทางผ่านทางจะเข้าบ้าน
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ใช่ไหม
ใช่
ใช่อ้าวทำไมมันเบลอร์มันไม่โฟกัสคุณ ปัดหน้าหน้ากระจกหน่อย เออ เออแต่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย
เหมือนเดิมนะ
ไม่เดิมอะเปลี่ยนแปลงเยอะ หมู่บ้านคือเขาพัฒนากันแบบ ขยับเนาะก็ยังว่าแหละ นานแล้ว นานแล้วจริงๆ อืม
ก็มีแต่วัวเนาะ
เอา
เราเลี้ยงแต่วัวนมจ้ะ
ครั้งนี้เขาเรียกแต่วัวนม ตอนนี้คือจะถ่ายยาวๆเลยให้ไปถึงบ้านเลยตอนนี้ ลุ้นกันว่ายายทำอะไรอยู่นะคะตอนนี้
โอ้ต้นแก้วมังกรขึ้นไอ้เขา หอกระจายข่าวเลย อ๋อเตรียมไปเล่นสงกรานต์กัน เฮ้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 
<laughs> เขาเตรียมไปเรียนกันที่ที่เราค่ะ ที่เรามา ที่ปากช่องอ่ะ
อ่า
อ่า
ก็ไปนู่นเลยไปรวมกันนู่นเลย
นี่ก็เตรียม หอบข้าวหอบของ
แม่หมู่บ้านขยับขยายทำใหม่ แปลกตามาก
เพราะว่ามาอยู่ข้างนอกกันเลยเนาะแต่ก่อนมันเป็นทางเปลี่ยวๆใช่ไหมล่ะ
ใช่
คนก็ขยับมาอยู่ข้างนอกกัน แถวนี้มีแต่คอกซิ่งไงเพราะว่าเขา
เลี้ยงวัวนมวัวงัวงัว
ดูดูงัวดิ ซูมจัง ภาพเจ้าซูม กดเลขหนึ่งดีกว่า
พื้นที่เขียวขจีชุ่มฉ่ำ
เออกดซูมอ่ะมันจะไม่สั่น
มันจะไม่ซัดเหรอ
มันมันภาพใหญ่แล้วมันสั่น
อ่า
มันต้องปกตินี่มันถึงจะไม่สั่น
ทำไมมาทางบ้านเรามันคือปอแปะปอแปะ กระหน่ำมาเลย
กูว่าสาวได้กินหวยแน่ๆ ได้กินหวยแน่ๆตกหนักขนาดนี้
ในทางนี้
ใส่ยิ้มแอบยิ้มไว้แล้วเชียว
ดูที่แห้งแล้งแห้งเพิงเลยเว้ย พอๆกันเลยกับบาทเลยชีวิต
อุตส่าห์แอบยิ้มไว้แล้วเชียว
กินแน่ๆยังไงก็ได้ของกินแน่
เอ อ มันคือโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอยู่
ที่เอาแกงไหนลูกกินขึ้นมา
นี่คือ วัด
เขาช่องลม
เขาช่องลมมาจะถึงแล้วใกล้แล้ว
สำนักสงฆ์เขาช่องลม
อันนี้คือศาลอะไรนะแม่
ศาล
ศาลเจ้าพ่อขุนด่าน
พ่อตายาย
นะปีบแต่ยังคุณ
จ้าลูกมาลูกเรา
อ่าในหมู่บ้านก็เล่นอยู่นะ
สาธุ จ้าลูกของเราจ้า
เรื่องนี้มันยังเป็นสงกรานต์อยู่นะ
นี่เนี่ย อ่าในหมู่บ้านก็เล่นอยู่นะ เดึบเดึบเดึบอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เล่นมากๆก็เลยตีกัน ยกกระจกขึ้นเลยเลย อ้าวจะร้อยเลยหน้าบ้านอยู่เลยค่ะ
อืม
ขึ้นบ้านเราเลย
เข้าบ้านแล้วจะเลี้ยวขึ้นบ้านแล้ว
เดี๋ยวขึ้นบ้านแล้ว ลุงแกขายอยู่นี่
เออขายของลุงใส่ปลาไข่มาใช่ไหม
นี่คือทางขึ้นบ้านนะคะตอนนี้ บ้านอยู่สุด เลยนะคะ มาลุ้นกันว่ายายทำอะไรอยู่
ใหญ่ใครอ่ะ จำไม่ได้เลยเกือบสิบปีแล้วไม่ได้มาหา พวกแกเป็นใครมาหาฉันนี่ ยายก็จะพูดไป
ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย ไอ้แป้งยังไงไอ้เบียร์รถไอ้เบียร์อยู่ อยู่บ้านจอง
เต็ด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 ใกล้แล้ว
มาแล้วค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ถึงบ้านแล้ว ไหนไหน
ไหนไหน
ไหนไหนไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหนไหน
นี่ไง
ไหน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 
นี่ไง
เข้าไง
นี่ไง
เดี๋ยวถอยเข้าไหม
เคยเข้าเลยก็ได้
ถึงแล้ว
เอาหน้าเข้าก็ได้
ถอยก็ได้ เธอ นี่ถอยแล้ว
อ้าวของแม่ออกไม่ได้อะ
มาโน่นโน่นฮะโน่นโน่น ถึงแล้วถึงแล้ว นี่คือยายทวดนะ ถึงแล้วโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยเอาหลานเอาฝนมาด้วยนี่ยาย เอาฝนมาด้วย
ฝนมาหืม
เออ นู่นนี่ไงยายทวดไง นี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ละนี่
ใครนี่
เนี่ยมองไม่เห็นแล้วอันนี้นี่
เอาแก๊สนี่ ไอ้พ่อ
<laughs>
พ่อมาหาทวด
ตอนมาหานี่ยังอุ้มอยู่เลย
โอ้คือเจ๋ง ไหนล่ะ
พี่บู โน่น
โอ้ย
ครับสวัสดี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 ครับหลาน
พี่ตันเอ้ยพี่ตันสวัสดีป้ายัง ใครอ่ะ
ใครอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ งงงงสวัสดีลุงลุง
ใครอะใครอะ ใครอะใครอะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีสายยัง
<laughs>
คือคือไอ้เจ๋งเนาะ กัปตันนั่นน่ะ
อันเนี้ย
ฝนตกยายเข้ามาข้างในก่อนไหม
เอาคน
เอาฝนมาฝาก ตกอย่างหนักตลอดทางมาเลยนั่นน่ะ
กิ่งไม้ห้างมาตลอดเลยแม่ ตอนนี้นี่ก็นั่นเขาขู่แม่มา เอากระลมเนาะ เข้าปากช่องไม่ได้
<laughs>
อย่าว่าอย่างนั้นนี้เราไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย เข้าปากช่องไม่ได้แม่
คนเยอะมาก โอ้
คน
เมื่อวานก็วันนี้ ตอนแรกว่าจะลงไปถ่ายคลิป
กินลงไปถ่ายกินลงไปซื้อของกันเข้าไม่ได้
รถอย่างเยอะ ขยับยังไม่ได้เลย เยอะขัด
เต็มเลย วันนี้มันเป็นวันไหนเนี่ย
เฮ้ยเป็นไง ไหน
เออ
ฝาแฝดดูดิ แฝด แฝดอีกคน แฝดอีกคน
อยู่ใกล้กันก่อน
ยังยังรออยู่ นางอ่ะนางเอ้ย นาง พีมันมาที่ไหนพีมันตอนแรกว่าพีจะมา
อืม อ่ะสวัสดีสวัสดีครับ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 
รถแห่ตั้งสองคันสามคัน
สวัสดีครับ อืม
เอาพี่เบี้ยมองข้างเสียงแล้วมองข้างใคร
รถแห่ตั้งสองคันสามคันมันจะมายังไง
เอา อ่ะทุกท่านก็ หลังจากที่ เดินทางมานะฮะก็เจอหลายๆอย่างแล้วก็ได้มาถึงบ้านของยายทวดแล้วนะฮะก็ รู้สึกว่า ดีใจนะกี่ปีแล้วเนี่ย
เปลี่ยนแปลงเยอะ
เปลี่ยนแปลงเยอะเหรอ
โอ้เปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ครั้งสุดท้ายที่เราแวะมาหายายนี่ก็คือตอนกัปตันเรากลับมาใช่ไหม
กัปตันได้ไม่กี่เดือนนึง
ประมาณปี ปีห้าเก้าจำได้ ห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด โห
เก้าปีค่ะ
กัปตันจะแปดปีเก้าปีแล้วนะเนี่ย
เก้าปี
โอ้ดูดิ
อืม
ทำไมเราถึงได้
ไปลุงไปมา
ไม่ได้มาหายายขนาดนี้นานมากเลยนะเนี่ย
ไม่รู้กันแล้วเนาะวันนี้ว่าจะมาซ้ำ
นานสิ
นานมากเลยอ่ะ
คนรอเขานานนะแต่เรา
ว่าจะมาอีกวันที่วันมะรืนนะว่าจะมากัน
ก็ จนจนแบบ
อืม
ก็รถแห่เขาส่ง
อืมนะ
อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ก็ทำผ้าส่งทำผ้าด้วยวันนี้เลยไม่ได้ส่งได้แห่ก็เขาก็
<laughs> อย่าปล่อยไว้นาน
ก็รถแห่ว่ามัน
อ่ะ ก็ขอบคุณนะที่รับชมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิป
มันมันเนาะ
ต่อไป
ต่อไปเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่ไหนยังไงจะทำอะไรเดี๋ยวจะ
อ่า อ่า
ให้ดู
วันนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านคุณยายแล้ว ยายทวดแล้วนู่นนะฮะก็ยังแข็งแรงอยู่อยู่
ใช่
อายุเท่าไหร่แล้วยายอ่ะ ยายเท่าไหร่แล้วอ่ะอายุ
ยายเท่าไรยายอายุเท่าไร แม่ เท่าไรแปดสิบเท่าไร แปดสิบพอดี
แปดสิบนี่คุณยายแปดสิบเป็นไง
จ้ายาย
เจอยายทวดแล้วเป็นไง
อายุสิบขวบ
<laughs> อ่ะโอเคฮะทุกท่านคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
คนข้างบ้าน
ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
อยู่กับคนข้างบ้าน
บ๊ายบายเด็กๆ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับนู่นนะพี่ก็ มียายเขานู่น
พาหนูขึ้นไปบนนั้นหน่อย